สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษฎาพงศ์บัวขวัญ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ วันนี้เรามาดูกิจกรรมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออุทัยนะครับ เรื่องของการปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักกับพช.นะครับ ไปดูกันเลย ปรับปรุงพื้นที่แปลงพืชผักของบ้านพักนายอำเภออุทัย ติดตามส่งเสริมการดำเนินงานปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักกับพช.
คนเราเนี่ย
นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เรียนรู้และลงมือทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อใช้รดพืชผัก
ได้เชื้อแล้วเรามากก็ได้นะครับเราสังเกตดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านไป7 วันแล้วมันตากแดดแล้วเนี่ยสีมันยังนิ่งเหมือนเดิมอันนี้ขยับแล้วนะ แล้วก็เอาไปวางกลางแดดต้องแดดจัด
วิตามิน ยิ่งกินยิ่งจำเริญไว้ ประหยัดเงินได้ออมเอาไว้ไม่ซื้อของแพง ตกแต่งสวนครัวกันเป็นแนวรั้วดูบ้านสวยงาม ทุกเมื่อทุกยามรดดินรดน้ำร่างกายแข็งแรง ผักสดงดงามไม่มียาฆ่าแมลง กินสด